สวัสดีค่ะ พบกันใน iT24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราจะซื้อที่ดินสักผืนหนึ่งหรือว่ามีคนเอาโฉนดที่ดินมาบอกว่าจะขายที่ดินผืนนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่าแล้วที่ดินเนี้ยมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่าบางทีนะคะ เราอยากจะซื้อที่ดินสักผืนหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าหน้าตาสภาพแวดล้อมของที่ดินตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไง หรือนี่ค่ะบ่อยครั้งเราก็จะมีที่ดินที่เราเก็บโฉนดเอาไว้ ซื้อไว้นานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตาของที่ดินผืนนั้นเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว สมมุตินะคะ ถ้าเอิญอยากจะซื้อตึกที่อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ ในปัจจุบันนี้ยุคโมบายค่ะ สิ่งที่เอิญจำเป็นจะต้องมีก็เพียงแค่เลขโฉนดที่ดินกับ landsmaps ค่ะ
landsmaps คือโปรแกรมที่เกิดจากความพยายามของกรมที่ดิน ที่จะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนตามนโยบาย Thailand 4.0 ของรัฐบาล ซึ่งพัฒนาระบบนำทางโดยเชื่อมโยงกับแผนที่สากลของ Google Maps ทำให้สามารถหาแผนที่ได้ง่ายผ่านดาวเทียม ซึ่ง landsmaps นี้สามารถใช้ได้ทั้งผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผ่านแอปบนมือถือทั้ง Android และ iOS นะคะ เพียงแค่เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน landsmaps กันก่อน ซึ่งตัวแอปก็จะมีหน้าตาแบบนี้ หรือถ้าจะใช้งานผ่านทางคอมพิวเตอร์ ก็ไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลย เมื่อเริ่มใช้งานเราต้องไปสมัครสมาชิก ลงทะเบียนกับกรมที่ดินกันก่อนนะคะ โดยคลิกที่เมนูทั่วไป แล้วก็เข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกสมัครสมาชิก สำหรับการใช้งานครั้งแรก ยอมรับข้อตกลงการยืนยันตัวบุคคล จากนั้นก็กรอกอีเมล ใส่รหัสผ่านและข้อมูลอื่น ๆ ที่จำเป็น พอเข้าสู่ระบบได้แล้วเราก็สามารถใช้งานค้นหาแปลงที่ดินจากโฉนดได้แล้วค่ะ โดยเลือกจังหวัด เลือกอำเภอหรือเขต และก็เลขโฉนดที่ต้องการ แต่ข้อควรระวังก็คือบนโฉนดที่ดินเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่หลายตัวนะคะ มีทั้งเลขที่ดิน เลขระวาง เลขหน้าสำรวจ ให้ดูที่ตัวเลขโฉนดเท่านั้น อยู่ด้านบนสุด เห็นไหมคะ อย่าใส่ผิดนะคะ จากนั้นก็กดค้นหาข้อมูลค่ะ แล้วก็จะปรากฏแผนที่ดาวเทียมของที่ดินนั้นๆขึ้นมา ได้มาตราส่วน เลขระวาง แล้วก็ตำแหน่ง GPS จากนั้นถ้าหากเราจะไปยังที่ดินแห่งนั้นก็แค่กดหมุดสีฟ้านี่ค่ะ แล้วก็จะได้เส้นทางที่สามารถเดินทางไปถึงที่ดินแห่งนั้นได้แล้ว
วิธีค้นหานะคะก็เพียงแค่นี้ค่ะ กรอกจังหวัดนะคะ กรอกอำเภอ แล้วก็เลขโฉนดค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นภาพแผนที่มาให้เราได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกรูปแบบของแผนที่ที่จะค้นหาได้ 2 แบบเลยนะคะ ก็คือแบบเป็นภาพดาวเทียมหรือว่าเป็นแบบปกติค่ะ เห็นไหมคะ นี่ขึ้นมาแล้ว แล้วพอเรากดหมุดสีฟ้าบนแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะคำนวณเวลาว่าอีก 15 นาทีเราก็จะไปถึงตึกที่อยู่ด้านหลังนี้แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รีบค่ะ ก็ขอบันทึกตำแหน่งของที่ดินเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาว่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังค่ะ
สำคัญมากเลยค่ะ เวลาที่เราซื้อที่ดิน เราก็ต้องอยากรู้ว่าราคาประเมินของที่ดินนั้นๆ มีมูลค่าเท่าไหร่ และสามารถเปรียบเทียบกับราคาขายที่ดินได้ว่ามีการขายเก็งกำไรเกินควรหรือเปล่า เสียดายนะคะที่ในแอปตอนนี้ยังไม่บอกราคาประเมินของแปลงที่ดิน แต่เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ ที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ ก็นำมาประกอบการตัดสินใจได้นะคะ
เห็นไหมคะว่า landsmaps เนี่ยใช้ง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วก็ใช้ได้ผ่านทางทั้งคอมพิวเตอร์ โดยเข้าทางเว็บไซต์ หรือว่าใช้แอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ยังดูกันได้ที่ it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ
โครงการยังเทคโนโพลโนโดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ย่านพระราม 9 เครื่องสำอาง เธอ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ